เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเพื่อนตุ้มนะครับ คุณณัฐกฤตาโป่งปรีชานะครับ
นักกีฬา
เกี่ยวกับซีต้าซีป้า
อะไรซีป้าเนี่ย
ผมใช้ซีต้าบ่อย
ซีป้า
ทาผิวอะไรเงี้ยนะมันคนละอันกัน
อ๋อ
คนละ
คนละอันกัน
ครับ
อัน
แต่คุณเบนนี่ไม่ใช้นะเขาอะไรนะคุณเบนจะใช้อะไรนะแลนโคมใช่ไหมชาแนลหรืออะไรตางๆเงี้ยนะคุณเบนนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อนตุ้มนะครับคุณณัฐกฤตาโป่งปรีชาสวัสดีครับเพื่อนตุ้มครับ
เออ เออ่ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวุฒิคุณเบนคุณเฮาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนตุ้มค่ะ
ครับเชิญครับเพื่อนตุ้มครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีอะไรมาเล่าคะ
ค่ะคุณวุฒิคุณเบนคุณเฮาคะต้องวันนี้ก็จะมาพูดถึงฝีมือการคิดค้นแอปพลิเคชันใหม่ๆของคนไทยเราเนี่ยนะคะ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าของเราเนี่ยไม่แพ้ใครจริงๆค่ะโดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะดิฉันได้มีโอกาสไปร่วมงานนะคะประกวดสุดยอดเซียนซอฟต์แวร์ระดับประเทศในโครงการซอฟต์แวร์ตีแตกนะคะที่ทางสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือซิป้าค่ะเขาจัด
ครับ
ค่ะ
ขึ้นที่โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดตรงรัชดานะคะ
อืม ครับ
โดยงานนี้ค่ะเขาก็มีการคัดเลือก 8 ทีมที่ชนะเลิศในระดับภูมิภาคทั่วประเทศเพื่อเข้าสู่การชิงแชมป์หนึ่งเดียวค่ะ
ครับ โอ
ครับ
ซึ่งเวทีนี้นะคะต้องบอกค่ะว่ามีกรรมการที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีในแวดวงไอทีหรือธุรกิจการตลาดนะคะอย่างนักวิจารณ์ฝีปากคมนะคะอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยค่ะจากรายการ SME ตีแตกนะคะ
้ ครับ อืมครับ ครับ
ดร.การดีเลี้ยวไพรัตน์นะคะผู้หญิงเก่งค่ะที่ได้ทุนการศึกษาเรียนต่อจนจบปริญญาเอกนะคะซึ่งปัจจุบันก็เป็นนักจัดรายการทีวีชื่อ
อืม โอ้สุดยอดครับ ชื่อดังเลยนะครับ
ครับในนามอาจารย์อ้อ
ครับ อาจารย์อ้อนะครับโอ้โหนะ
อาจารย์อ้อเรา
ท่านมีความสามารถนะครับบางทีได้ติดตามทางทีวีนะครับเดี๋ยวเราประสานกับเพื่อนตุ้มอีกนิด
ครับ ครับ
เขาก็จะมี
นึงนะครับพอดี
ครับ
คณะกรรมการไปตัดสินนะ
ฮะ
เออ
แล้วก็
แล้วก็แต่ที่ผมชอบมากๆอีกท่านหนึ่งนะ
และชอบอีกคนนั่นน่ะเหมือนกันคุณปานระพีระพีพันธ์
นะ โอ้ท่านนี้น่า
เอิ้น
โอ้
รักมากคุณ
คุณเอิ้น
อันนี้
เอิญนี่
ผู้ประกาศข่าวช่อง
อะไรจะ
โอ้
สาม
ชอบใจตรงกัน
ผมในเฟซบุ๊กผมยังเฝ้าติดตามท่านอยู่เลยนะครับท่านเก่งจริงๆนะครับเดี๋ยวเรา
เหรอ อ๋อนี่ชอบ
ครับครับต่อคุณ
มาต่อกับ
ทั้งคู่เลยเหรอเนี่ย
ตุ้มครับครับ
ฮะเพื่อนตุ้มนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนตุ้มครับเชิญครับ
โอ้เพื่อน
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะคุณวุฒิคุณเบนคุณเฮาสวัสดีค่ะต้องสวัสดี
ครับครับครับ
ค่ะเชิญค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีอีกรอบครับครับ
ค่ะอันนี้ต่อได้เลยหรือเปล่า
ต่อเลยต่อ
ต่อได้เลยครับ
คะหรือว่า
เลยต่อเลยครับต่อเลยครับ
ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะก็ได้รับการเปิดเผยค่ะจากคุณฉัตรชัยคุณปิติลักษณ์นะคะรองผู้อำนวยการซิป้าค่ะ
ครับ ครับ
ภายใต้หน่วยงานการกำกับของกระทรวงเทคโนโลยี การสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ
ครับ
ครับ
ก็กล่าวถึงโครงการซอฟต์แวร์ตีแตกค่ะว่าที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ครับ
ซิป้ามีการพยายามปลุกนะคะแรงบันดาลใจให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์ทั่วประเทศเลยนะคะทั้งระดับ
อืมครับ
มืออาชีพแล้วก็นักเรียนนักศึกษา
ครับ
ส่งผลงานเข้าประกวดในโครงการนี้นะคะเพราะว่าซิป้าต้องการเฟ้นหาผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ไทยนะคะพร้อมการผลักดัน
ครับท่านครับ ครับ
บุคลากรนะคะก้าวสู่การเป็นสุดยอดเซียนซอฟต์แวร์ที่ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับ
อืม
อืมครับ
โดยเขามีการเปิดรับผลงานนะคะในด้านซอฟต์แวร์มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีนี้มา
โอ้ เหรอครับ
ปีนี้นะคะ
ครับท่านครับ
ก็มีการเปิดรับทางด้านการท่องเที่ยว
ครับ
โลจิสติกส์สุขภาพการศึกษา
ครับ
อาหารเกษตรอัญมณี
ครับ อืม
digital content แล้วก็
อืม
new media ด้านอื่นๆนะคะ
โอ้ครับ
ซึ่งเขาก็มีการคัดเลือกนะคะ8ทีมจากผู้เข้าสมัครแข่งขันทั้งหมด40ทีมในระดับภูมิภาคทั่วประเทศนะคะมาสู่การตัดสินทีมผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ครับครับ
ค่ะโดย8ทีมนะคะที่ผ่านเข้ามาชิงรอบผู้ชนะเลิศนะคะก็จะมี ทั้งจากทีมภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือก็จะมีทีม
ครับ
โซกุสเว็บนะคะทีมเคลียร์โปรเจกต์ส่วนภาคใต้ก็จะมีทีมอิสคูนะคะทีมเฟรชบิทนะคะ
อืม ครับ ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ก็มีทีมดีเจกนะคะ ทีมไอดอนนะคะ
อืม ครับท่านครับ
แล้วก็ส่วนภาคกลางก็จะมีทีมลูมลิงแซดนะคะแล้วก็
อืม
แต่ปรากฏว่าทีมที่ชนะเลิศนะคะเป็นสุดยอดเซียนซอฟต์แวร์ก็คือทีม
ครับ
ไนเทคค่ะ หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ
ไนเทค
ว่าทีมอัศวินเทคโนโลยีนะคะซึ่งเขาก็มาด้วยผลงาน
โอ้โหชื่อเพราะ
อัศวินเลยนะ
แอปพลิเคชัน Bit Smart นะคะเป็น
ครับ
ค่ะ
ผลงานซอฟต์แวร์ mobile application ค่ะ ที่นำมาใช้งานกับระบบ
อืม
Back Office นะคะโดยเขาบอกว่าค่ะประโยชน์ที่ผู้ใช้จะได้จากแอปนี้ก็คือการใช้เป็นเครื่องมือในการประมวลผลภาคการผลิตใน
ครับ
ธุรกิจ SME นะคะ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับท่าน
ลดการบันทึกซ้ำซ้อนของแผนกต่างๆในองค์กรนะคะ โดยจะมีระบบการตรวจสอบทุกจุดที่เกี่ยวข้องค่ะ ตลอดจนช่วยลดต้นทุนต่างๆ ประหยัดเวลาค่าใช้จ่าย โดยจุดเด่นของซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะ ก็คือการสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาบนสมาร์ทโฟนก็ได้นะคะ
ครับ
บนแท็บเล็ตก็ได้ค่ะ
ครับ
ครับ
เขาบอกว่านับเป็นแอปพลิเคชันเพียงหนึ่งเดียวในไทยนะคะ ที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนค่ะ แต่ว่าก็มียอมรับนะคะ
อืม
ว่ามีเริ่มทำมาแล้วในต่างประเทศนะคะตรงนี้ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยถ้าลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยก็จะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้า
ครับท่าน
และก็ผู้ประกอบการได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ครับโอ้โหดีมากเลยนะครับคุณตุ้มครับ
ครับครับ
ค่ะ คุณชัดชัยนะคะยังบอกด้วยค่ะว่าการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ถือเป็นการเสริมสร้าง
ครับ
และก็ส่งเสริมให้พัฒนาซอฟต์แวร์ไทยนะคะมีคุณภาพที่จะก้าวสู่มืออาชีพอย่างสมบูรณ์ค่ะโดยทางซิป้านะคะ
อืม โอ้ครับ
ก็ตั้งเป้าไว้ค่ะว่าจะปั้นให้ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ารอบทั้งหมดนะคะเป็นทั้ง8ทีมเลยนะคะ
ครับ
เป็นนักธุรกิจซอฟต์แวร์มืออาชีพเพื่อป้อนสู่ตลาดไอทีที่ยังต้องการบุคลากรด้านไอทีจำนวนมากค่ะ
โอ้ดีครับ
โดยปีที่ผ่านมานะคะเขามีการสำรวจความต้องการนัก
ครับ
พัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ ปรากฏว่าค่ะ
ครับ
ยังขาดแคลนถึง 8,000 กว่าคนนะคะ
โอ้เหรอครับ
ซึ่งซิป้าเองก็พยายามผลักดันบุคลากรด้าน
อืม
พัฒนาซอฟต์แวร์น่ะหน้าใหม่เข้าสู่ตลาดเรื่อยๆนะคะ
โอ
อย่างปีก่อน้ก็
ครับ
ส่งเข้าไปเนี่ย 20,000 คนค่ะ ขณะที่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ
ครับ
ด้านแหล่งเงินทุนนะคะ ก็ยอมรับค่ะว่าไม่สามารถที่จะสนับสนุน support เงินทุนได้ทั้งหมดถึง 20,000 คนนะคะ
อืมครับ
อย่างปีที่แล้วก็มีการเข้าไปสนับสนุนด้านต่างๆนะคะรวมทั้งแหล่งเงินทุนแบบถึงตัวนะคะได้แค่ปีละ400ถึง500
ครับ
คนเท่านั้นค่ะ
โอ้ครับ
อืมครับ
ค่ะ ซึ่งที่เขาทำตรงนี้นะคะ ก็เพื่อต้องการผลักดันให้อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แล้วก็
ครับ
digital content ของไทยให้ขยายตัวเต็มที่นะคะซึ่งก็คาดว่าปี
ครับ
2558 หรือปีหน้านี้นะคะ ตลาดด้านซอฟต์แวร์จะขยายตัวนะคะ โดยมีมูลค่ามากกว่า 40,000 ล้านบาท และก็มีอัตราการเติบโตถึง 8% ด้วยค่ะ
โอ้
อืมครับ
โอ้โห40,000 ล้านนี่เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เมื่อกี้ที่ ฟังทางซิป้าไปแล้วนะคะก็มาฟังจาก
ครับ
ผู้ชนะเลิศจากการประกวดนะคะ คุณโสพลเตยะยานนท์นะคะ
ครับ
จากทีมไนท์เทคนะคะชนะเลิศจากผลงานแอป แอป BitSmart นะคะเขาก็มีการตอบโต้คำถามนะคะ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะรู้จักกับอาจารย์ธัญวัฒน์ดีนะคะ
ครับ
ที่เป็นนักวิจารณ์ศิลปะโกมนะคะ ก็มีการโต้ตอบกับอาจารย์ธัญวัฒน์บนเวทีนะคะ ถึงกรณีที่บอกว่าตนถึงตอนที่บอกว่าตนนะคะ มีแนวคิดที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้ยังไงนะคะเขาบอกว่า
ครับ
แนวคิดของเขาเนี่ยก็เป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์ mobile application
ครับ
นะคะ ขึ้นมาโดยจัดการกับระบบ Back Office ค่ะ เพราะว่าเห็นว่าแนวโน้มการใช้งานของแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนในปัจจุบันนี้มีมากขึ้นนะคะ
ครับ อืมครับ
ครับ
ในขณะที่อุปกรณ์เหล่านี้ก็ราคาถูกลงแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ขณะที่การประมวลผลออฟฟิศนะคะ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะคะจะต้อง
ครับ
ทำงานติดตั้งพร้อมกับ PC แบบตั้งโต๊ะเท่านั้นค่ะถึงจะสะดวกนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเขาพัฒนานะคะให้สามารถ
อืม ครับ
นำระบบต่างๆ เข้าไปอยู่ใน
ครับ
ของสมาร์ทโฟนแล้วนะคะ เข้าไปอยู่ในแท็บเล็ตแล้วนะคะ ตรงนี้เวลาคุณออกไปทำงานข้างนอกนะคะก็จะสามารถที่จะ
ครับ ครับ
พกพาเพียงแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนไปข้างนอก แล้วก็จัดการกับระบบการทำงานภายในธุรกิจ
อืม
SME ของคุณได้ค่ะ
โอ้โหสะดวกจริงๆเลยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวนี้นะครับโปรแกรมต่างๆนี่พัฒนาเพื่อช่วยเราได้เยอะเลยนะครับคุณตุ้ม
ครับ
ค่ะเขาบอกว่าคุณโสพลนะคะยังบอกด้วยค่ะว่า
ครับ
เครื่องมือตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องมือในการเพิ่มผลิตภาพของกิจการ SME ค่ะให้มีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
สามารถการ มีระบบตรวจสอบที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ยังสามารถช่วยลดต้นทุนต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ
ครับ ครับ
โดยเจ้าแอปตัวนี้นะคะจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะคะ เช่นในเรื่องของการแก้ปัญหาการบันทึกข้อมูลซ้ำซ้อนในแต่ละแผนกขององค์กรค่ะ
ครับ
แล้วก็แก้ปัญหาการไม่สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ เนื่องจากโปรแกรมที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะทำงานกับอย่างที่บอกค่ะจะทำงาน
อืม
กับเครื่อง PC เท่านั้นนะคะแต่ของเขาจะพัฒนาไปใช้งานกับระบบแท็บเล็ตและก็สมาร์ทโฟนตรงนี้นะคะ
อ๋อครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ยังจะโยงไปถึงการแก้ปัญหาข้อมูลที่ไม่อัปเดตหรือเรียลไทม์นะคะซึ่งเมื่อประมวลผลออกมาก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประหยัดเวลาค่าใช้จ่ายการบริหารและลดต้นทุนของกิจการได้ด้วยค่ะ
อืมครับ ครับ โอ้ได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนตุ้มมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและคุณวุฒิและคุณเบนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนตุ้มครับ
ครับ
คุณเฮาคะเดี๋ยวฝากข้อความฝากข่าวดีๆไว้อีกข่าวหนึ่งนะคะเป็นข่าวของที่เราจะใกล้วันแม่นะคะ
ครับ อ่าครับครับ
ก็จะมีข่าว
อ่าครับครับ
ชวนกันไปทำบุญนะคะ
ครับครับ
ครับ
ของกลุ่มทูขอบค่ะเชิญชวนนะคะ
ครับ
ช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กนะคะ ซื้อเสื้อยืดดีไซน์พิเศษในโครงการ
ครับครับ
The Story of Mom and Me นะคะ
ครับ
เรื่องเล่าเรากับแม่ปีที่ 3 ค่ะ
ครับ
ภายใต้แนวคิดนะคะ แม่ผู้ให้ขายในราคาตัวละ 299 บาทนะคะ 3 แบบ
ครับ
3 สไตล์ค่ะออกแบบพร้อมลายเซ็นนะคะ
ครับ
โดยคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรนะคะทูตใจดีโรงพยาบาลเด็ก
อืมครับ ครับ
คุณคชา AF8 และคุณนนท์ The Voice ค่ะ
ครับ
ซึ่งรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะร่วมสมทบทุนสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินีนะคะ
ครับครับ
พร้อมให้กับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี หรือโรงพยาบาลเด็กด้วยค่ะ
โอ้
มีช่องทางการจำหน่ายนะคะ
ได้ครับ
ผ่านเว็บไซต์ www.weloveshopping.com นะคะ
ครับ
หรือว่าสั่งไปได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กโทรนะคะ 026409363 ในวันเวลาราชการค่ะ
อืมครับ ครับ ครับ ได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับเพื่อนตุ้มนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะสวัสดีทั้ง
ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
สามท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณตุ้มนะครับคุณณัฐกิตานะครับโป่งปรีชานะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อคุณอาดำริศวิริยกุลนะครับอุ้มบุญสองนะครับแล้วก็